เดี๋ยวพี่เข้าไปเล่น Minecraft รอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยพี่ผมมานั่งกับผมกันเลย
ไม่พี่ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วพี่จำไม่ได้มันเล่นไงบ้างแบบเข้าไปแบบ
ผมก็ไม่ได้เล่นเราเริ่มเล่นพร้อมกันไง
warm มีคนใจดีมากเลยอ่ะทำ skin มาให้ด้วยนะพอบอกว่าจะเล่น Minecraft ก็มีคนดูของช่องกิฟแหละผมไม่รู้ว่าก็ เขาดูช่องอะไรบ้างอ่ะแต่เข้าใจว่าแบบเขาดูช่องกิฟเป็นหลักใช่ไหม เหมือนแบบพอกิฟบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวคนอื่นจะมาเล่น Minecraft วันอาทิตย์อ่ะเขาก็แบบทำ skin กันมาให้อันนี้เป็นแบบ ID ตั้งแต่แบบเมื่อ10 ปีที่แล้วเลย ผมก็ยังใช้ชื่อนั้นอยู่เนี่ย <laughs> คือทำมาแบบ เหมือนมากอะ แล้วทำแบบทรงดาวเสาร์มาให้ด้วยมี2 skin คือถ้าอยากจะใช้แบบผมทรงปัจจุบันก็ได้แล้วแบบโอ้โหคือทำตรงปลายๆแบบเป็นสีเหลืองมาให้ด้วย <laughs> สวยดีเฮ้ยผมชอบมากเลยของคนอื่นก็มีแต่ผมไม่ได้โหลดของคนอื่นมาผมโหลดของตัวเองมาใส่เขาทำมาให้แบบ เฮ้ยน่ารักมากขอบคุณมากเลยครับ 30% กำลังดีฮะ เฮ้ย มีดอกไม้ด้วย ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่างแถวๆนี้ ซาบรอ เฮ้ยน้องวัวมันจะวิ่งหนีผมไปไหน เอาเนื้อมานี่ ผมต้องการอาหาร คิดถึงเสียงนี้มากเลยเสียงแบบ เวลาแบบของเข้าตัวแล้วแบบ <laughs> เฮ้ยเจอเบอร์รี่
เดี๋ยวนะพี่กิฟไอทีมที่เจอแมนยูนี่คือทีมใครนะ
วะ
เวสต์แฮมเวสต์แฮม
ตอนนี้หนึ่งเท่าอ๋อเวสต์แฮมคือโหดนะ
ไม่ทีมไม่ค่อยไม่โหดไม่โหดประมาณแบบกลางตาราง
ไปที่ Setting มากกว่า Audio แล้วเปิด
อ่าฮะ
ไปทางแบบท้ายตาราง
Audio Subtitle ฮะ จะได้รู้ว่าเราไม่ได้หลอนเอง
แต่คือแมนยูมันนอกบ้านไงอันนี้คือเตะนอกบ้าน
555จะโชว์ขวาล่าง
เตะนอกบ้านคือมันมีผลกระทบเยอะอ่ะพี่
ใช่
คือทำไมเสียงคนดูอ่ะ
ไอ้ พืชนี้มันเป็นพิษเหรอ
ใช่ใช่ใช่
What the fuck คือเราห้ามมาเดินใส่พืชชนิดนี้เหรอ The fuck is this อ๋อมีหนามมีกระบองเพชรอีก Fuck this shit ไหม โอ้ มามืดไปเหรอไม่เห็นอะไรเลยเหรอ ผมตายแล้ว Shit boy ไม้สุดท้ายมันหายไปไหนอะ
ดีใจคุยเดี๋ยวกูเตะหน้ามึงอะพี่ แม่ดีใจ
กูยังดู stream ยังไม่ถึงขั้นที่ไม่ถึงบิดกูเลยอะ
แม่เฮียดีใจ
What the fuck
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยไอ้เหี้ยไหนมึงอย่าตะโกนได้ไหมนะ
เชี่ยกูยิ่งร้อนๆอยู่ไอ้สัส ยิ่งร้อนๆอยู่ไอ้เหี้ยมาแบบดีใจจังเลยครับเดี๋ยวมึงโดนคนแรกถาวรนะพี่บอกกันนะวันนี้ถาวรกูไม่ปลดแบนด้วยนะไอ้สัส
เดี๋ยวอะไรวะ มีโอ้โหพิมพ์แค่ดีใจ
กูไม่สนว่ามึงจะเป็นลูกท่านหลานเธอเหี้ยอะไรมึงโดนถาวรกูวันนี้คือมึงโดนกูถาวร ไม่มีกลับมึงไปสมัครไอดีใหม่ มึงจะสักปี2ปีมึงจะ anniversary มา3ปีติดตามกูมาตั้งแต่กูยังหมอยไม่ขึ้นอ่ะ มึงถาวรอย่างเดียว
เชี่ย
เฮ้ยหมูมาจากไหนเนี่ยอยู่ๆมีหมูเข้าบ้านพี่วะ
เดี๋ยวจะโดนกูไม่ให้น้อยเดี๋ยวโดนไม่ให้น้อย
เอาล่ะนี่ เรามาเจอกับอะไรเนี่ย เฮ้ย diorite กับ cobblestone สองนี้มันต่างกันยังไงเอ่ย มันเริ่มมืดอ้าว shit ช่วยด้วยผมจมน้ำเอ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลย เฮ้ยนี่เป็นถ้ำ โอ้มันมีถ้ำอยู่ใต้บ้านด้วย ช่วยด้วย ผมอยู่ตรงนี้ใครก็ได้ช่วยผมด้วย fuck ผมจะขึ้นไปยังไง ว้ามันมีเสียงเบลออยู่แถวนี้ ว้า ผมไม่มีดาบด้วย Help Somebody help
มันต้องให้มึงเข้าไปรับว่ะพี่ถึงจะรู้
โอเคได้พี่
พี่บ่วงฆ่าหมูให้ดูหน่อยได้ไหมคะ5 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 5
คือตอนเนี้ย เอาตัวรอดจากที่นี่ไปได้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย มันเสียงมันอยู่ใกล้ขนาดเนี้ย เสียงมันอยู่ตรงไหนอะ ผมมองอะไรไม่เห็นเลย ช่วยด้วย วายวายวายได้เจอทางออกแล้ว shit อ่ะ มาเงย ต้องมาผจญเงิน หลุมนรกหลังบ้านตัวเอง ไม่ใช่หลังบ้านด้วยซ้ำในบ้านโอ้
เจว่านมาแล้ว
ไม่ได้เข้ามา2 ปี
โอเคแล้วพี่กดเพจละ
ไม่ได้
เชี่ยพี่บัวโคตรน่ารัก เชี่ยผมว่า
เฮ้ยผมพูดว่าพี่น่ารักเหรอ
รู้จักไมค์ไทสันรู้จักไมค์ไทสันปะ
พี่ไม่เคยคนน่ารัก
กูได้เสียงต่อยกันแล้วกูได้เสียงต่อย
พี่เป็นไรพี่เป็นไรพี่เป็นไร
พี่บัว
มานี่
ไอ้ตัวนี้เหรอไอ้ตัวนี้เหรอ
มานี่มานี่ มานี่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 
มาดิ
ลุมเหรอลุมเหรอ
ลุมอะไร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 ลุม
ไม่ต้องเล่นแล้วกูว่าแล้วชั่วโมงแล้วชั่วโมงอะไรกูว่า
นี่
พร้อมแล้ว
เกี่ยวจากไม้ไทสันนะพี่ผมจากไม้ไทสัน
พร้อมแล้ว
ไม้ไทสันปะ
ผมติด
มองหน้ามองหน้า
ผมติดดิ
มองหน้าทำไมอะพี่
กดไม้ครับเรียมกดไม้ครับกดไม้ครับเรียม
คุยอะไรคุยอะไร มึงด้วยมึงด้วยมึงด้วยพี่มึงด้วย มันคุยเลย
เป็นอะไร
กูเติมไวกูเติมไวกูเติมไว
เสียงอยู่ตรงไหนเสียงอยู่ตรงไหน
มึงมานี่มา
ไหนไหนอยู่ไหนวะ
เข้าไงเนี่ย
หันหลังมานี่หันหลังมานี่หันหลังมานี่
กดไม้ครับไม้ครับเรียมไม้ครับเรียม
ผมจะยอกหน้าให้ด้วยแล้วผมจะยอกหน้าให้ด้วยแล้วพี่เป็น เชี่ยอะไรอ่ะพี่เป็น
ทำไมอยากมาเล่นมายคราฟมันมีปัญหาในนักหนากับมายคราฟ
มีปัญหากับพี่ผมไม่ได้มีปัญหากับไมครับผมมีปัญหากับพี่
ขอซัดหน่อย
อะไร
ซัด
ไม่หน่อยแล้วไม่หน่อยแล้วหลายหมัดแล้วหลายหมัดแล้วหลายหมัดหลายหมัดหลายหมัด
แล้วกูอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วนะ
เข้าไม่ได้เลย
เติมไวไอ้สัตว์เติมไวเดี๋ยวก่อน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  ไม่ต้องมาเรียก
ไม้ครับเรียม
ไอ้นี่ไหน
เรียมแล้วไงต่อเรียมแล้วไงต่อ
ไอ้หัวแดง
ครับเรียมแล้วกดรับอินไว้ที่อยู่ด้านซ้ายด้านบนขวา
ไอ้ที่นี่เก็บเอาชีวิตรอดไม่ได้มาฆ่ากันเอง
เกมเอาชีวิตมึงเอาชีวิตไปคนเดียวไปเหี้ยกูตายอยู่กับหมูตรงนี้อะไร
เออแล้วทำไมไอ้ไหน เฮ้ย
กูขวดร่วงไปดิ
ยังไงอะ
ยังไงอะไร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 ยังไง
เฮ้ย
ฆ่ากูทีกูออกมาดิ
เอาไอ้ไรเหี้ยมึงฆ่ากูตะกี้กูยังไม่ว่าอะไรเลยไอ้นาย
กูฆ่าคนอื่นได้คนอื่นได้ฆ่า
มันวิ่งได้นะ
เฮ้ยไอ้แชมป์เอาดาวอย่างไรวะ
ผมไปก่อนพี่เอง
พี่
อุ้ยเป็นไรไหมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บจังเจ็บจังเจ็บจัง
มีดาบเหรอมีดาบแล้วไงวะมีดาบแล้วไงมีดาบแล้วไงวะ
อ้าวพี่บวงโอ้โหหลับให้สบายนะครับพี่
ว่าเขาได้ยัง
มาแล้วครับพี่บวง
เฮ้ยโหหน้าตาเหมือนว่าตัวจริงเลย
เห็นใครไม่รู้
ไปไหนไปไหนจะวิ่งไปไหนจะวิ่งไปไหน
ทุกคนพี่บวงจะเข้าแล้ว จะตายพี่บวง
จะตายเหรอ ตายก็ตายไปดิตายก็ตายไปดิอ่อนแอขนาดนี้โดนต่อยกันทีสองที
สร้างกล่องไงวะจำไม่ได้
สร้างกล่องเอาไม้แปรรูปก่อนไม้แปรรูปก่อนแล้ว
ผมไม่ได้ถามพี่ผมถามตัวเองไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวมึงจะโดนกูด้วยเดี๋ยวมึงจะโดนกูด้วยมึงอย่าคิดว่ากูจำไม่ได้นะกูจะไม่เล่นมันไหนเหี้ย อย่าคิดว่ากูเล่นไม่เป็นไอสัตว์กูบอกแล้ว
แล้วคือเราต้องเล่นยังไงอ่ะอันเนี้ย
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้
เหี้ยหมูมันมองน่ากลัวไอ้หมู
ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ เป็นเหยื่อให้กูก่อนเป็นเหยื่อให้กูก่อน
ไอ้เหี้ยมันจำไม่ได้ว่าทำดาบไม้ยังไงสัตว์เลย
บอกเลยนะจะมืดแล้วตัวใครตัวมันแล้ว
ตั้งแต่มากูยังไม่ได้พักเลยเอาไอ้กูบอกเลย
เดี๋ยวอันนี้มันเกม survival แต่ว่าเราแยกอยู่เจอหน้าตีหน้า
แค่ ไน ครับทุกคนก็เป็นบ้ากันไปหมด
ไม่เห็นแล้วอ่ะแล้วกู shader ด้วยไงมองไม่เห็นเลยอ่ะ
มันจะมืดแล้ว
ไอ้เหี้ยกูต้องเดินไปตรงไหนน่ะ
อันนี้ก็กูเอาก้อนไม้ทิ่มทุบแม่เฮ้ย ไม่ไหววะกูเราลี
เฮ้ยไม่หนีไม่มีหนี
เก่งเก่งเหรอพี่ เฮ้ย
มึงจะตีกูทำไมแม่งวะ
มึงอย่าขึ้นมามึงอย่าขึ้นมามึงลงไป
กูมานี่กูอยู่นี่แล้วกูอยู่นี่แล้วมึงเอา
เอาง่ายๆนะเล่นกับพวกเนี้ยสร้างฐานบนดินไม่ได้แน่
ชื่นใจ
ๆไม่ฆ่าตะกี้แมงมุมที่ฆ่าแล้วไม่ได้
เอ้าพี่บ่วงอยู่แถวนี้อะพี่ โอเคไม่ตอบโจทย์แล้วการที่บ่วงนิ่งๆแล้ววิ่งมาอย่างเงี้ย กูบอกเลยว่าบอกได้คำเดียวไม่ตอบโจทย์แล้วพี่บ่วงกลายเป็นชนเผ่าออริจินไล่กินคนอย่างนี้ พี่บ่วงพี่
สมอง
แทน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  แทนช่วยด้วยแทนแทน อย่าละพี่บ่วงเป็นนักฆ่าแล้วพี่บ่วงฆาตกร แทน แทน ไอ้แทนหยุด FV ก่อน แทน หยุด FV ก่อนแทน แทน
ไอ้ไทยมันเหมือนมันไม่มีชีวิตแล้ว
อย่าพี่ชายอย่าพี่
Where you going, boy? Get your ass back here, boy.
ได้แล้วพี่ ไม่นะ
Let me hit that ass.
พี่ทำอย่างนี้ไม่ได้นะพี่เราเป็นพี่น้องกันนะวันนี้
หิวเหลือเกินอยากจะกินเนื้อ
อย่าไปเตะกูนะไซ โอ้นี่จัง ไม่นะ ไม่นะไม่นะ
กลับมานี่ นายจะไปไหน
ไม่นะ
ฮัลโหล
เออว่าไงแทน
หัวใจกูจะหมดแล้วว่ะพี่ต้องทำไงอ่ะ
อย่าพี่ยา
ต้องหาอะไรกินต้องหาอะไรกิน
พี่เอาอาหารมาเสิร์ฟผมหน่อย
นี่จ้า
ต้องกินอาหารตอนนี้
กูอยู่ใต้ดินในแทนกู
ไม่ได้พี่ไม่งั้นผมออกพี่
อะไรของ
ขึ้นมาเอาอาหารให้ผมกิน
ไม่ได้หรอกพี่
ไม่มึงอยู่ไหนก็ยังไม่รู้เลยมึงต้องมั่วๆกันตายก็ได้ตอนนี้
พยายามได้
แค่เลือดตัวเต็มก่อนก็ได้เลยตอนนี้
ผมกินข้าวก่อนพี่ เดี๋ยวนะทำไมผมเห็นพี่บวกกับไอ้ไนท์มันกระโดดอะไรวะเนี่ย
พี่บอกตีหน้าไปรอบนึงอ่ะไอ้แทนพี่ผมคนโรคจิตไปแล้ว
กูว่าแล้วว่าทำไมกูจะตายสัตว์
ไอ้สู้กันในดามด้วย
แล้วบอลนะพี่ไม่เคยดูอ่ะ ทำไรพี่ทำไร
แทนมีสายยางวะในตัว มีสายยางวะ
พี่คิดว่ามันจะมีอะไรสักอย่างในตัวพี่มันยืนอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เข้ามาพี่คิดว่ามันจะมีอะไรอ่ะ ไปเลยขี้ขัดกลับบ้านไป
Let's go let's go let's go
กี่พูดอะไรนะตะกี้พี่ขันพูดอะไรนะฮะ
ว่านกำลังจะทำถ้ำเป็นของตัวเองอะแต่ว่าทำใกล้ๆพี่กิฟต์ก็แหละ
นึกออกไหม
ที่จะทำสามทางเหรอ
ไม่ใช่มันจะขุดซ้ายขวา คือมันจะขุดซ้ายขวาเพื่อหาแร่คือมันจะเป็นแบบเดินที่ยืนช่องนี้ใช่ป่ะหนึ่งช่องสองช่องแล้วก็สามช่องสามช่องก็ขุดไป
ทำที่นอนไว้เผื่อตายจะได้เกิดตรงที่นอน
แล้วก็
ไอ้บ่วงอะไรพี่อย่าตีข้าวผม
ได้
งงไหมว่า
เฮ้ยพี่แทนไม่มีข้าวกิน เอาข้าวมา
ก็ดูอยู่
เดี๋ยว
เอาเข้ามาได้ไหมพี่บ่วงผมขอร้องหน่อยพี่ผมกำลังจะตายเลยเนี่ยพี่
สามช่องแล้วก็ซ้ายขวา
สงสารพวกเราด้วย
ได้
เพื่อหาแร่
เชี่ย
ช่องที่สามไปขุดซ้ายขวา
รอดข้างล่างพี่บ่วง
ขุดซ้ายขวา
ตัดเลย
ไหนบอกว่าไม่มีของอะไรไงแทน มีของเต็มตัวเลย
พี่
โอ้โห
โดนที่ไหนแดนโดนที่ไหน
นะพี่กิ๊ฟผมบอกเลยจากการที่พี่บ่วงตีเมื่อกี้ผมต้องเดินไปใหม่แล้วคือถ้าเกิดผมอ้วกผมก็ยืนอยู่ที่เดิมต่อพี่
พี่บ่วงข้าแทนพี่ชาย
ไปไหนวะเนี่ยจาน
ไอ้เหี้ย
ฆาตกร
เฮ้ยข้างล่างมี Ender อยู่
ทำได้ลงคอพี่ชาย
ไอ้เหี้ยสนุกชิบหายเลย
ใช่ไหม
แม่งเอ้ยทำไมไม่รู้จักเกมนี้ตั้งแต่แรกวะ งงตัวเองไอ้เหี้ย
ชอบเหรอ ใจใช่เลย
แต่มันโคตรจริงใจมันจะมี x y z อ่ะมึงลองหาดีมันจะมี
x y z
อันหนึ่งอ่ะ เปิดสามแล้วมันมี x y z
พิกัดเท่าไหร่
x เท่ากับ14.5
14.5แล้วไงต่อ
แล้วก็y ไม่ต้องสนใจก็ได้เอาเป็น z เท่ากับลบ220
เหี้ยมึงแม่ง
เอาเป็นว่า14.5กับ
ผมต่อสู้กับไอ้สกิลไอ้หน้าหี
x เท่ากับ15 z เท่ากับ220แสดงว่า y เท่ากับ 14.67
ไอ้เหี้ยนี่มันกำลังจะตาย เฮ้ยมันโดนไฟไหม้ไอ้เหี้ย
ไฟนี่จะเป็นครั้งแรกที่เสียงมึงหายไปจาก ระบบ
14.5 กับลบ220 อย่างนั้นเหรอ
พี่บ่วงเราก็รู้จักกันมานะพี่นะ พี่เชื่อผมว่าเรา อันนั้น
14.5 กับลบ
ต่อให้เป็นเพื่อนกันก็ไม่รอดกูบอกเลย
อ่ะเดี๋ยวนะ69คืออะไรพี่
14.5 แล้วก็ลบ220
เห็นป่ะกูก็พูดถูกเห็นป่ะ
อันกลางคือลบ220เหรอ
ไม่อันกลางไม่ต้องสนก็ได้อันกลางมันเป็นระดับไงคือมึงมาตรงนั้นมันก็เจออยู่แล้ว
ลบ220
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเบียร์คุณกูไม่บวกไปเนี่ย
เฮ้ยเจอแล้ว ใช่ป่ะเฮ้เจอแล้วไอรอน
ไหนวะลบไอ้
ได้เดี๋ยวกูตายยาย
ฆ่ามันมันมีไอรอนตัวมันมีไอรอนตัว
พี่บ่วง
โดนพี่บ่วงฆ่าไอ้เหี้ยกูบอกแล้วว่าพี่บ่วงเป็นฆาตกรกินคนในสัตว์มึงไม่ระวังอ่ะ
ไม่แล้วของกูโอ้โห
พี่บ่วง
อันนี้เราเล่นเกมอะไรอยู่วะ
มันคือ survival พี่ที่แบบพี่บอกว่า easy แล้วพี่บ่วงแกไม่ชอบ easy ไงพี่
อ๋อ
แกเลยเพิ่มความ hard ด้วยกันแบบว่าเป็นฆาตกร
แม่งเอ้ยหายากว่ะพี่มาหาผมเถอะจริง
ๆแล้วกูถ้ากูจะไปหามึงกูต้องใช้แบบเทคนิคเดียวกันเลยนึกออกปะ
เชี่ยแม่ง เป็นการเล่น multi ที่เหมือนเล่นแบบ single player
ไอแทนกูไม่รู้มึงอยู่ไหนนะแต่บ้านนี้ระเบิดแล้วบ้านนี้ระเบิดแล้ว
เหี้ยเราต้องรวมตัว
เอาไงนะ
เราต้องรวมตัวฆ่าพี่บ่วงเราต้องรวมตัวแล้วพี่เราต้องใส่ชุดแล้วหาชุดเหล็กแล้วรวมตัวแล้ว